อืมมันก็ ไหนดูหน้าคนหน่อยดิ
นี่ ดูหน้าคนนะ
ดูหน้าคนพลิกปลาหน่อย
โอ้ร้อน
โอ้โหสุดยอด
เค็มด้วย
เมนูสอง
พูดไปอย่างนั้นแหละ พูดไปอย่างนั้นคนเดียวอ่ะคนเดียวนี่ได้ตัวอย่างยี่รอมมัน
เมนูสอง
ยี่รอมมัน
แม่นะ
เหมือน dân hóa mình cho chỗ cái mong lao đây này mát tiêu quá dân hóa mình tô đi bè bè
โอ้ยหนังนอซะกี่แห่จังอย่างว่าซ้ำก็แต่
Chẳng có là mày chi mà ta giá cho cháu hả nè.
อืม ชอบเนี่ยนอนผมรู้
เซกับมาเจ้าอ่ะ เนี่ยนะขอกินเนี่ย เซกับพ่อมาเจ้าอ่ะ
ฮัลโหลครับพี่ ร้านนี้ดอกแดดเดียวนะ ครับถ้าไม่ดีไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ต้องส่งคืนหรอกครับเดี๋ยวทางผมส่งไปให้ใหม่
จุยฮะ
อาจจะพื้นที่ของพี่อาจจะล่าช้าไม่งั้นเดี๋ยวผมส่งห้องเย็นไปให้ก็ได้ไม่เป็นไร
โอ้จัวละเจเดนนั่นนะ
ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ไปเผื่อลองชิมแล้วรสชาติโอเคเดี๋ยวรอบต่อไปก็
อืม
มาเนี่ยป้าเมียนแห ป้าเมียนแหเต้
ต่อต่อที่บ้าน
เย็บผ้า